เมสัน เมาท์โพสต์คลิปวิดีโอลง IG บอกลาแฟนบอลเชลซีก่อนย้ายซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในที่สุดวันเวลาของเมสัน เมาท์กับเชลซีก็ถึงคราวสิ้นสุดลงเมื่อเขาตัดสินใจย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนโพสต์คลิปวิดีโออินสตาแกรมเพื่อบอกลาทุกคนผู้มีพระคุณกับเขา เมาท์อยู่กับเชลซีมาตั้งแต่ทีมเยาวชนปี สองพันห้า และถูกผลักดันให้ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่โดยเวลา สิบแปด ปีที่เขาอยู่กับทีมเขาได้แชมป์เช่น ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซูเปอร์คัพ ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ ก่อนตัดสินใจโบกมือลาทีมงานและแฟนบอลสิงห์บลูเพื่อย้ายไปอยู่กับแมนยูตามที่เป็นข่าว แข้งหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปี พูดออกกล้องถึงแฟนบอลและทุกคนที่เชลซีว่า สวัสดีแฟนๆของเชลซี ช่วง หก เดือนที่ผ่านมามีการคาดเดาเรื่องต่างๆที่พวกคุณคงไม่ประหลาดใจ แต่มันไม่ง่ายเลยที่จะบอกว่าผมตัดสินใจที่จะย้ายออกจากเชลซี ดังนั้นผมคิดว่าคุณควรได้รับมากกว่าข้อความชี้แจง และผมอยากบอกพวกคุณโดยตรงว่าผมซาบซึ้งเพียงใดสำหรับแรงสนับสนุนของพวกคุณยาวนาน สิบแปด ปี ผมรู้ว่าพวกคุณบางคนรู้สึกไม่พอใจกับการตัดสินใจของผม แต่นี่คือการตัดสินใจที่เหมาะสมต่ออาชีพของผมตอนนี้ ผมอยู่กับเชลซีมาตั้งแต่ หก ขวบ ผ่านอะไรมาด้วยกันมากมาย คว้าแชมป์ทีมเยาวชน นักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี แชมป์ซูเปอร์คัพ เวิลด์คัพ และแน่นอนที่สุดกับค่ำคืนที่ไม่มีวันลืมด้วยเรา นั่นคือถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ผมขอขอบคุณทีมอะคาเดมี่ จิมกับนิวที่ดูแลผมมาตั้งแต่เด็ก ผู้จัดการทีมทุกคนที่เคยร่วมงาน แฟรงค์ โทมัส และเกรแฮม ทีมงานที่เป็นฮีโร่อยู่เบื้องหลัง ที่คอปแฮม เพื่อนร่วมทีมตลอดหลายปี ซึ่งกลายเป็นพี่น้องของผมครอบครัวสำหรับความรักสนับสนุนอย่างดี และสิ่งสำคัญที่สุด พวกคุณที่อยู่เคียงข้างผมเสมอ ขอให้พบแต่สิ่งดีๆ ทั้งนี้เมาส์จะโยกย้ายไปสวมเสื้อปีศาจแดงด้วยค่าตัวที่มีรายงานออกมาคือ หกสิบ ล้านปอนด์ และคาดว่าน่าจะเปิดตัวชูเสื้ออย่างเป็นทางการในเวลาอันใกล้นี้